สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายมาใส่บาตรเด้อจ้า สายวัฒนธรรม บ่แม่นวันศีลวันหยัง ยายก็มาใส่บาตรเนื่องในวันปีใหม่เนาะค่ะเนาะ มาใส่บาตรเอาโชคเอาชัย พาลูกพาหลานมาร่วมทำบุญนำยายเด้อค่ะเด้อ ของเพิ่นว่าเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนะ
หลังจากที่เราได้เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าแล้วก็มาต้อนรับปีใหม่ด้วยการทำบุญเด้อครับเด้อ ทำบุญใส่บาตรมื้อนี้วันที่ 1 มกราคม 2567 ครับ ช่องตาหนวดยายหน็อกแชนแนล ขอเชิญชวนพี่น้องทำบุญใส่บาตรประจำปีขึ้นปีใหม่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ขณะนี้พระเพิ่นกำลังจะเริ่มรับบิณฑบาตแล้วครับ ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กดเป็นแรงใจให้ช่องตาหนวดยายหน็อกแชนแนลนี่เด้อครับพี่น้อง คนละไลค์คนละแชร์ เพื่อเป็นแรงใจให้ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปต่อไป
จักว่า เอ๊ะ วางตัวเป็น เอ๊ะ วางตัวเป็น ใส่แค่นี้เลย แล้วเขาก็ไม่ได้ลงแต่ พวกอะไรอยู่เขา เออ ปัจจัย
ทำบุญขึ้นปีใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของนะครับ ขณะนี้พระครูเพิ่นกำลังก็ได้รับบิณฑบาตจากพี่น้องชาวบ้านหนองบัวฮี นี่คือท่านรองสัญญาโพพรมนะครับ เป็นรองนายกอบต.หนองบัวฮีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นแรงใจกดติดตามช่องตาหนวดยายหน็อก Channel ในเด้อพี่น้องเอ้ย ตาหนวดยายหน็อกขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เขามารับชมมารับเบิ่ง ช่องตาหนวดยายหน็อก Channel ทำบุญขึ้นปีใหม่ครับมื้อนี้ ขอขอบพระคุณหลายๆครับ